เนื่องในกิจกรรมสัปดาห์วิทยาศาสตร์ ระหว่างวันที่ 16-20 สิงหาคม 2564 จากการแข่งขันพูดสุนทรพจน์ในหัวข้อ พัฒนาชีวิตด้วยวิทยาศาสตร์ เสริมสร้างชาติด้วยเทคโนโลยี สู่วิถีแห่งนวัตกรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนที่ชนะเลิศในช่วงชั้นต่างๆ และรับชมวิดีโอการกล่าวสุนทรพจน์ของนักเรียน เชิญรับชมค่ะ
พัฒนาชีวิตด้วยวิทยาศาสตร์ เสริมสร้างชาติด้วยเทคโนโลยี สู่วิถีแห่งนวัตกรรม สวัสดีค่ะคุณครูทุกท่าน หนูเด็กหญิงนิสานักเรียน ตัวแทนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่5/7โรงเรียนเซนต์โยเซฟคอนแวนต์ค่ะ วันนี้หนูรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสเข้าร่วมกล่าวสุนทรพจน์วันวิทยาศาสตร์ในครั้งนี้ค่ะ วิทยาศาสตร์สร้างชาติให้ก้าวไกล วิทยาศาสตร์สร้างไทยให้ก้าวหน้า วิทยาศาสตร์สร้างความรู้คู่ปัญญา วิทยาศาสตร์พัฒนาคุณค่าคน จากบทกลอนที่หนูกล่าวมานี้บ่งบอกค่ะ ว่าปัจจุบันนี้วิทยาศาสตร์มีความสำคัญต่อความเป็นอยู่ของมนุษย์ทั้งประเทศไทยและทั้งโลกค่ะ เมื่อเรารู้แล้วว่าวิทยาศาสตร์มีความจำเป็นต่อการดำเนินชีวิตของทุกคน เรามาดูกันนะคะว่ามนุษย์ทุกคนล้วนแล้วแต่ต้องเจอปัญหาอย่างเช่นทุกวันนี้ ปัญหาด้านสุขภาพที่เป็นปัญหาใหญ่ค่ะ คือการระบาดของเชื้อโรคโควิด -19 ค่ะส่งผลกระทบต่อชีวิตผู้คนทั่วโลกค่ะส่งผลให้การใช้พฤติกรรมการใช้ชีวิตหลายอย่างจำเป็นต้องเปลี่ยนไปโดยที่เทคโนโลยีและนวัตกรรมเข้ามามีบทบาทมากขึ้นค่ะ กลายเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยสกัดกั้นและป้องกันการแพร่ระบาดในครั้งนี้ บุคลากรทางการแพทย์ผู้เป็นด่านหน้ามีความจำเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่จะต้องมีอาวุธครบพร้อมรับมือค่ะ เพราะแพทย์ต้องทำงานแข่งกับเวลา รวมทั้งป้องกันความเสี่ยงไม่ให้ติดเชื้อจากการรักษาผู้ป่วยด้วยค่ะ จุดเริ่มต้นสร้างสรรค์นวัตกรรมจะเกิดขึ้นทุกประเทศค่ะ เรามาดูประเทศต่างๆนำมาใช้เพื่อลดความเสี่ยงวิกฤตโควิด -19 กันนะคะ ประเทศแรกที่หนูจะกล่าวค่ะ ประเทศจีนค่ะ ประเทศจีนได้ผลิตวัคซีนโควิด -19 ค่ะ และล่าสุดได้สร้างแลบพองลมค่ะ ตรวจวิจัยโควิดได้มาเกือบ 2 ล้านคนค่ะ ประเทศที่ 2 ค่ะ ประเทศแคนาดาค่ะ เคอร์ติสได้คิดค้นระบบติดตามโควิด -19 ออนไลน์ เพื่อให้ผู้คนสามารถรับข้อมูลล่าสุดที่แยกตามจังหวัดและประเทศได้ง่ายขึ้นค่ะ ทีนี้เรามาดูประเทศไทยเราบ้างนะคะ ประเทศไทยมีการนำหุ่นยนต์มาใช้เพื่อลดความเสี่ยงจากการสัมผัสของแพทย์และพยาบาลค่ะ คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้คิดค้นผลิตหุ่นยนต์ซีรีส์ C Robo COVID ค่ะ หุ่นยนต์มีชื่อว่าหุ่นยนต์ปิ่นโต หุ่นยนต์กระจกและหุ่นยนต์นินจาค่ะ เพื่อช่วยแพทย์และพยาบาลค่ะ การพัฒนาหุ่นยนต์ในครั้งนี้เป็นเครื่องยืนยันถึงศักยภาพความพร้อมสร้างความมั่นคงให้กับประเทศค่ะ และยังสร้างความปลอดภัยให้กับประชาสังคมโดยรวม เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยนวัตกรรมสู่อุตสาหกรรมค่ะ สุดท้ายนี้หนูเชื่อว่าทุกคนมีความฝันนะคะ และหนูขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จค่ะ ตัวหนูเองก็มีความฝันค่ะ ความฝันของหนูคืออยากจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ค่ะ และหนูจะตั้งใจทำมันให้สำเร็จค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกุริดาลิมวานิชรัตน์ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/1 จะมากล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อ พัฒนาด้วยวิทยาศาสตร์ เสริมสร้างชาติด้วยเทคโนโลยี สู่วิถีแห่งนวัตกรรม พัฒนาการของมนุษย์เรานะคะ มีจุดหมายเพื่อเอาชนะอุปสรรคต่างๆ เช่นการเอาชนะความมืดด้วยการคิดค้นไฟฟ้าและหลอดไฟเป็นต้นค่ะ ทุกสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นล้วนแต่มีวิทยาศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องทั้งสิ้นเลยนะคะ โดยสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมาแล้วเป็นที่ยอมรับเนี่ยก็คือวิทยาศาสตร์ แต่หากเป็นเรื่องที่มีข้อโต้แย้งก็จะกลายเป็นศาสตร์อย่างอื่นแทนค่ะ เช่นเรื่องการค้นพบมนุษย์ต่างดาว ก็ยังไม่เป็นวิทยาศาสตร์ เพราะยังมีข้อโต้แย้ง หรือจนกว่าวันหนึ่งจะมีใครสักคนนำมนุษย์ต่างดาวตัวเป็นๆมาโชว์ได้ เทคโนโลยีคือการนำวิทยาศาสตร์มาประยุกต์ใช้ เพื่อพัฒนาสิ่งต่างๆ ให้ก้าวหน้ายิ่งขึ้นค่ะ หากนำเทคโนโลยีไปผสมผสานกับความคิดสร้างสรรค์ อาจทำให้เกิดนวัตกรรมขึ้นมาได้ สตีฟ จ็อบส์ ผู้ก่อตั้งบริษัท Apple เคยกล่าวว่า นวัตกรรมคือสิ่งที่แยกระหว่างผู้นำและผู้ตาม ดังนั้นถ้าไทยมีผู้สร้างสรรค์นวัตกรรมเพิ่มมากเท่าไหร่ ย่อมหมายถึงเราจะได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้นำด้านนวัตกรรม นี่คือแนวทาง Thailand Way ที่คนรุ่นใหม่ควรยึดเป็นเป้าหมายหลักในอนาคตค่ะ โดยประเทศที่มีนวัตกรรมจำนวนมากเนี่ยนะคะ ก็ย่อมได้เปรียบค่ะ มีอำนาจต่อรอง สามารถผลิตสินค้าใหม่ๆที่เราเป็นเจ้าของสิทธิบัตรออกมาขาย รายได้จำนวนมหาศาลก็จะหลั่งไหลมา นี่ก็คือการพัฒนาด้วยวิทยาศาสตร์ เสริมสร้างชาติด้วยเทคโนโลยี สู่วิถีแห่งนวัตกรรมนั่นเองค่ะ จากสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด -19 นะคะทำให้นักวิจัยของไทย พยายามเร่งทำวิจัยและพัฒนาวัคซีนเพื่อผลิตใช้เองค่ะ ล่าสุดสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ ได้พัฒนาวัคซีนโควิด -19 แบบพ่นจมูกสำเร็จในขั้นทดลองในสัตว์ค่ะ จะเริ่มทดลองในมนุษย์ต้นปีหน้า หากเป็นผลสำเร็จเนี่ย เราจะมีนวัตกรรมวัคซีนโควิดแบบสเปรย์พ่นผ่านทางจมูก ที่สามารถเพิ่มภูมิคุ้มกันขึ้นสูงและเร็ว ป้องกันโควิดและไข้หวัดใหญ่เดิมทุกสายพันธุ์เลยนะคะ อีกทั้งยังสามารถลดความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตจากการฉีดวัคซีนได้อีกด้วย เราก็จะกลายเป็นประเทศแรกๆของโลกเลยค่ะ หลายคนอาจคิดว่าจะมีสักกี่คนที่จะมีความสามารถไปเป็นนักวิจัย และมีโอกาสที่จะสร้างสรรค์นวัตกรรมได้ อันที่จริงแล้วนะคะ นวัตกรรมเกิดได้จากทุกคนทุกสาขาอาชีพ หากคุณไม่หยุดคิด ไม่หยุดพัฒนา อาจกล่าวได้อย่างภาคภูมิค่ะว่า ความคิดสร้างสรรค์ของคนไทยเนี่ยไม่แพ้ชาติใดในโลกอย่างแน่นอน ไม่เช่นนั้นแล้ว สายฉีดชำระในห้องน้ำจะเป็นนวัตกรรมที่มหัศจรรย์ในสายตาชาวต่างชาติได้อย่างไรล่ะคะ ขอบคุณค่ะ
จุดประกายความคิดพัฒนาชีวิตด้วยวิทยาศาสตร์ เสริมสร้างชาติด้วยเทคโนโลยี สู่วิถีแห่งนวัตกรรม เรียนท่านคณะกรรมการ ครูอาจารย์ และสวัสดีนักเรียนทุกท่านค่ะ ดิฉัน นางสาวภริดาภานันทิราภากร นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปี6/2 โรงเรียนเซนต์โยเซฟคอนเวนต์ ในวันนี้ดิฉันรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสเข้าร่วมการแข่งขันการพูดสุนทรพจน์ เนื่องในโอกาสสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ค่ะ ท่านผู้ฟังที่เคารพคะ นับตั้งแต่อดีตจบจนปัจจุบัน เทคโนโลยีและนวัตกรรม มีบทบาทที่สำคัญยิ่งต่อความเจริญก้าวหน้าของมนุษย์ แต่อย่างไรก็ตามยังมีคนไทยจำนวนไม่น้อย ที่มองไม่เห็นถึงความสำคัญ เพราะคิดว่าเป็นเรื่องที่ซับซ้อน ยุ่งยาก และไกลตัว จึงไม่เปิดใจยอมรับ และไม่ใส่ใจที่จะเรียนรู้ ส่งผลให้ไม่สามารถใช้เทคโนโลยีได้อย่างมีประสิทธิภาพเท่าที่ควร โดยเหตุนี้เองจึงทำให้ดิฉันอยากยกตัวอย่างเหล่านวัตกรรม เพื่อแสดงให้เห็นว่าแท้จริงแล้วไม่ได้เป็นเรื่องที่ไกลตัวแม้แต่น้อย เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ส่งผลให้คนไทยคิดค้นนวัตกรรม COVID-19 Tracker เว็บแอปพลิเคชันที่รวบรวมข้อมูลของผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 แบบเรียลไทม์พร้อมระบุพิกัดและรายละเอียดของผู้ติดเชื้อภายในประเทศไทย นอกจากนี้ นักวิจัยจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้คิดค้นพัฒนาวัคซีนที่มีชื่อว่าจุฬาคอฟ-19 ซึ่งเป็นวัคซีนชนิด mRNA ที่กำลังเป็นความหวังในการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคในรอบนี้ และยังมีวัคซีนใบยา ซึ่งผลิตจากพืชใบยาสูบโดยเทคโนโลยีซับยูนิตนำโปรตีนจากพืชมาสร้างเลียนแบบไวรัส วัคซีนใบยาถือเป็นนวัตกรรมฝีมือคนไทยโดยแท้จริง การที่เราสามารถผลิตวัคซีนโควิดได้เองนี้ ส่งผลให้ประเทศไทยมีความมั่นคงด้านสุขภาพ ถือเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาอุตสาหกรรมยาในประเทศไทย ที่จะสนับสนุนให้เกิดการวิจัยต่อยอดนวัตกรรม เพื่อผลิตยาและวัคซีนไว้ใช้ได้เองภายในประเทศ สามารถช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายในการนำเข้ายาจากต่างประเทศ พร้อมกันนี้ยังถือเป็นการส่งเสริมให้เกิดการส่งออกยาสู่ประเทศเพื่อนบ้าน ท่านผู้ฟังคะ จากตัวอย่างที่ดิฉันได้กล่าวมานั้นล้วนแล้วแต่มีความจำเป็นและสำคัญยิ่ง ดิฉันเชื่อว่าคนไทยมีศักยภาพเพียงพอที่จะคิดค้นและพัฒนานวัตกรรม ขอเพียงภาครัฐและภาคเอกชนให้ความสำคัญกับการศึกษา การวิจัยวิทยาศาสตร์ และสนับสนุนผลงานนวัตกรรมให้ต่อยอดสามารถใช้งานได้จริง เป็นที่ยอมรับทั้งในประเทศและต่างประเทศ และดิฉันเชื่อว่าหากประเทศของเรามีเทคโนโลยีและนวัตกรรมเป็นของตนเอง สิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่นำประเทศไทยไปสู่ความเจริญก้าวหน้าอย่างมั่นคงค่ะ สุดท้ายนี้ดิฉันขอใคร่นำเสนอคำกล่าวของอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ที่ได้กล่าวไว้ว่า "Nothing happens until something moves" ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นได้โดยปราศจากการเริ่มต้น ทุกคนพร้อมหรือยังคะที่จะสร้างสรรค์นวัตกรรม ขอแค่กล้าที่จะคิดและลงมือทำ เท่านี้เองก็สามารถช่วยพัฒนาชาติได้แล้ว ขอบพระคุณค่ะ